อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานอาณาบริเวณพื้นที่สีเขียว ดินแดนอันกว้างใหญ่ไพศาล เป็นอุทยานที่กินพื้นที่มากที่สุดของประเทศไทย เต็มไปด้วยสถานที่ท่องเที่ยวอันงดงาม ที่คอยดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลก ให้หลั่งไหลเข้ามาสัมผัสความบริสุทธิ์ของเมฆหมอก ความร่มรื่นของพงไพรและสิ่งมีชีวิตน้อยใหญ่ที่หาชมได้ยาก ทั้งหมดนี้เป็นเสน่ห์ที่หาชมไม่ได้จากที่อื่น และควรค่าแก่การมาสัมผัส มาพักผ่อนทั้งกายและใจไปกับธรรมชาติอันอบอุ่นณที่แห่งนี้ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดโลกสีเขียว รายการที่จะพาทุกท่านไปสัมผัสบรรยากาศความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ และไปร่วมไขความลับของผืนป่าในอุทยานแห่งชาติของประเทศไทย วันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปสัมผัสความอบอุ่น ไปอบกอดธรรมชาติกันที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานค่ะ พื้นที่แห่งนี้นะคะรายล้อมไปด้วยขุนเขาน้อยใหญ่ ที่มีอาณาเขตกว้างใหญ่ไพศาลมากที่สุดในบรรดาอุทยานแห่งชาติในประเทศไทยเปิดโลกสีเขียวในวันนี้นะคะ จะพาทุกท่านไปศึกษา และเรียนรู้ธรรมชาติของสัตว์ต่างๆ ที่อาศัยผืนป่าแห่งนี้ในการดำรงชีวิต ไม่ว่าจะเป็นค่างแว่น สัตว์คุ้มครองที่สำคัญชนิดหนึ่งของอุทยาน เราจะพาไปชมวิถีชีวิตความเป็นอยู่ ซึ่งปกตินั้นนะคะ ยากที่จะพบเห็นได้ทั่วไป รวมถึงไปร่วมส่องเพื่อนสัตว์ป่าอีกมากมาย อาทิ เม่นหางพวง ช้างป่า หมีคน หมีที่มีขนาดเล็กที่สุดในโลกอีกด้วยเราจะพาไปชมน้ำตกป่าละอู แหล่งน้ำลำธารที่ทุกท่านนะคะ จะได้สัมผัสถึงความสดชื่น ความชุ่มฉ่ำของสายน้ำที่ค่อยบรรจงไหลลดหลั่นลงมา สร้างความมีชีวิตชีวาให้กับทุกชีวิต และเรานะคะจะพาไปรับชมน้ำตกพอทิพย์ที่รายล้อมไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ของพืชพันธุ์นานาชนิด ทั้งหมดนี้นะคะ เราได้คัดสรรมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันอย่างจุใจ ถ้าพร้อมที่จะไปรับพลังงานบริสุทธิ์จากธรรมชาติแห่งนี้กันแล้ว ไปรับชมกันได้เลยกับรายการเปิดโลกสีเขียวตอนอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานค่ะ
นี่คือความกว้างใหญ่ไพศาลยิ่งกว่าที่ใด นี่คือความเขียวขจีชุ่มชื่นสมบูรณ์อันเป็นที่สุด ขุนเขาและผืนป่าตะวันตกแห่งนี้ คืออุทยานแห่งชาติที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน ครอบครัวเล็กๆนี้ พ่อแม่และลูกน้อย กำลังอยู่กันอย่างมีความสุขบนคบไม้อันอุดมไปด้วยร่มเงาและลูกไม้ป่า ค่างแว่น เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตามกฎหมายสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพุทธศักราช 2535 และจะมีถิ่นอาศัยอยู่ในภาคใต้ของไทยใต้เส้นรุ้งที่ 8 องศาเหนือลงมา แต่ปรากฏว่าค่างแว่นกลุ่มนี้ชอบที่จะอยู่บริเวณเส้นรุ้งที่ 12 ถึง 13 องศาเหนือ ในป่าแห่งแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี เป็นภาพที่ไม่อาจพบเห็นได้บ่อยนัก เพราะค่างแว่นมีนิสัยชอบความสงบเป็นส่วนตัว ไกลจากผู้คน พบเห็นคนมาเมื่อไรก็จะหนีไปแอบตามต้นไม้กิ่งไม้ไกลๆ ค่างแว่นมีสีเทาตามลำตัว มือตีนสีดำ หน้าสีเทาเข้มหรือเทาดำ ขนกลางหัวมีสีอ่อนกว่าส่วนอื่น จนดูเหมือนสีเงิน ริมฝีปากบนและล่างด่าง มีวงขาวรอบตา อาจจะรอบหรือไม่รอบตาทั้งหมดก็ได้ ทำให้ดูเหมือนใส่แว่น จึงเรียกว่าค่างแว่น ที่แปลกก็คือลูกค่างแว่นที่เกิดใหม่ๆ จะมีสีส้มทองทั้งตัว สีส้มทองสดใสนี้จะค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีเทาเมื่อโตอายุ 3 เดือนขึ้นไป ค่างแว่นจะอยู่ตามป่าทั่วไป ทั้งป่าเขาที่สูงและป่าชายทะเล มักจะอยู่รวมกันเป็นฝูงออกหากินเวลาเช้า นิยมกินใบไม้มากกว่าผลไม้ ค่างแว่นยังชอบกินแมลงอีกด้วย ตกบ่ายก็จะพักผ่อนหลับนอนบนต้นไม้ตามทำเลที่เห็นสงบเหมาะสม ไม่มีมนุษย์หรือสิ่งใดมารบกวน ค่างแว่นจะเริ่มเข้าสู่วัยผสมพันธุ์เมื่ออายุราวๆ 3-4 ปี ปีละประมาณ 3 สัปดาห์ ระยะตั้งท้อง 140-150 วัน ออกลูกท้องละตัวเดียวเท่านั้น ค่างแว่นสีทองตัวน้อยตัวนี้ จึงเป็นหัวใจและชีวิตของพ่อแม่ สุดจะหาชีวิตใดในป่ามาเทียบได้ หากเป็นเพื่อนสัตว์บนต้นไม้ในป่าด้วยกันก็อยู่ร่วมกันได้ เช่นกระรอก2ตัว2พันวิ่งเล่นหาผลไม้กินและพักผ่อนหลับนอนอยู่ใกล้ๆกับค่างแว่น กระรอกต้นไม้ในป่าแก่งกระจานพบเห็นได้ทั่วไป เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็ก ใช้ชีวิตอยู่อาศัยหากินพักผ่อนหลับนอนบนต้นไม้ จึงเรียกว่า กระรอกต้นไม้ มีหลากหลายขนาดรูปลักษณะสีสันและชนิดพันธุ์ ชะนีก็เป็นเพื่อนร่วมป่าเดียวกันกับค่างแว่น เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมห้อยโหนท่องไพรไปตามต้นไม้ในป่าดงดิบแก่งกระจาน ชะนีธรรมดาหรือชะนีมือขาวเป็นชะนีพันธุ์ที่อยู่ได้ในป่าทุกแบบ พบเห็นง่ายกว่าชะนีมือดำและชะนีมงกุฎ ออกหากินผลไม้ยอดใบไม้อ่อนและแมลงตอนเช้าและตอนเย็น พักผ่อนหลับนอนบนต้นไม้ ตั้งท้อง210วันออกลูกครั้งละตัวเดียว ลูกน้อยจะเกาะอกแม่ไปนานถึง2ปีกว่าจะหาคู่ครองแยกครอบครัวไปก็ประมาณ 8-9 ปี เทือกเขาตะนาวศรี เป็นแนวชายแดนไทยพม่าผ่านจังหวัดเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์ ก่อนที่จะลงสู่ภาคใต้ของแผ่นดินไทย เป็นพื้นที่ภูเขาที่คงความอุดมสมบูรณ์แห่งธรรมชาติไว้มาเนิ่นนาน ครั้งที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เสด็จเยือนเขื่อนแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีนั้น พระองค์ทรงห่วงใยแหล่งต้นน้ำลำธารของป่าแก่งกระจานเป็นอย่างมาก จึงทรงมีกระแสพระราชดำรัสต่ออธิบดีกรมป่าไม้ในสมัยนั้น เมื่อวันที่ 9 มกราคม พุทธศักราช 2522 ว่า เรื่องป่าต้นน้ำลำธารของแม่น้ำเพชรบุรี ขอให้เจ้าหน้าที่ดูแลรักษา อย่าให้มีการลักลอบตัดไม้ถางป่าทำไร่ในป่าต้นน้ำของแม่น้ำเพชรบุรี เพราะจะทำให้เกิดความแห้งแล้ง แม้จะได้มีการให้สัมปทานป่าแปลงนี้ไปบ้างแล้ว ก็ขอให้เจ้าหน้าที่ตรวจดูแลการทำไม้อย่าให้มีการทำลายป่าเกิดขึ้น หลังจากมีพระราชดำรัสแล้วกรมป่าไม้จึงได้ออกทำการสำรวจพื้นที่ป่าแก่งกระจานโดยละเอียด ศึกษาหาทางที่จะปกป้องคุ้มครองป่าแก่งกระจานให้เป็นไปตามพระราชประสงค์ของพระองค์ ก็พบว่าป่าแก่งกระจานนั้นมีพื้นที่สวยงามตามธรรมชาติอย่างกว้างใหญ่ไพศาล เป็นแหล่งต้นน้ำลำธารที่สำคัญ ให้กำเนิดแม่น้ำหลักสองสายที่หล่อเลี้ยงวิถีชีวิตชนบทไทย มีสัตว์ป่า นกป่า ผีเสื้อและแมลง อาศัยอยู่อย่างงดงามสงบสุข ในอาณาจักรพืชและสัตว์อันกว้างใหญ่ไพศาลอย่างยากที่จะหาป่าอื่นใดในประเทศไทยมาเปรียบเทียบได้ ในบรรดา4กลุ่มป่าที่สำคัญของประเทศไทยที่ถูกจัดแบ่งกลุ่มตามความใกล้เคียงกันของตำแหน่งที่ตั้ง ลักษณะพื้นที่ทางภูมิศาสตร์และระบบนิเวศ อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานจัดอยู่ในกลุ่มป่าแก่งกระจาน เป็นกลุ่มป่าลำดับที่ 10 นับเริ่มจากกลุ่มป่าที่ 1 เหนือสุดของแผนที่ประเทศไทย คือกลุ่มป่าลุ่มน้ำปายสารวิน ลงไปล่างใต้สุดของประเทศเป็นกลุ่มป่าที่ 14 คือกลุ่มป่าฮาลาบาลา กลุ่มป่าแก่งกระจานประกอบไปด้วยอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์ เนื้อที่ 1,821,687.84 ไร่ อุทยานแห่งชาติกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนื้อที่ 605,625 ไร่ และเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแม่น้ำภาชีจังหวัดราชบุรี เนื้อที่ 305,820 ไร่ รวมเนื้อที่กลุ่มป่าแก่งกระจานทั้งหมด 2,733,132.84 ไร่ หรือ 4,373.01 ตารางกิโลเมตร จากเหนือลงใต้ กลุ่มป่าแก่งกระจานจะอยู่กลางระหว่างทางของเขตสัตว์ภูมิศาสตร์ อันเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ในทางภูมิศาสตร์พอดี เป็นรอยต่อระหว่างถิ่นเหนือกับถิ่นใต้ สัตว์ถิ่นเหนือและถิ่นใต้จึงมีอยู่ให้พบเห็นในกลุ่มป่าแก่งกระจานอย่างจะหาไม่ได้ในกลุ่มป่าอื่น การสำรวจทรัพยากรสัตว์ป่าในอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานในปี 2548 พบสัตว์ป่าอย่างน้อย 592 ชนิด แยกเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม 81 ชนิด สัตว์เลื้อยคลาน 37 ชนิด สัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก 28 ชนิด นก 444 ชนิด ผีเสื้อกลางวันอย่างน้อย 22 ชนิด หมีหมาหรือที่เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าหมีคน เป็นหมีขนาดเล็กสุดในบรรดาหมีพันธุ์ต่างๆในโลก ลำตัวยาวประมาณ 1 เมตร ขนสั้น สีดำ ปนน้ำตาล ขนบริเวณอกสีขาวนวล โค้งรูปตัวยู จากตาถึงปลายจมูกมีสีขาวหรือน้ำตาลอ่อน หากินกลางคืน โมโหง่าย ดุร้าย ชอบอยู่ในป่าทึบ ปีนต้นไม้เก่งกว่าหมีควาย ไม่ชอบพื้นที่เขา ชอบนอนบนต้นไม้หรือโพรงไม้ที่สูง หมีหมาสืบพันธุ์ได้ตลอดปี ตั้งท้องนาน 95 วัน ออกลูกครั้งละ 1-2 ตัว อายุยืน 20 ปี เม่นใหญ่และเม่นหางพวง ยังพอมีให้ดูได้ตามจังหวะเวลาและสถานที่ที่เหมาะสม หลังพักผ่อนนอนยาวตลอดกลางวันในโพรงไม้โพรงหินตามธรรมชาติสร้างไว้ให้อยู่แล้ว ก็อยู่อาศัยอย่างสงบปลอดภัยอย่างเต็มที่ ตกค่ำเม่นก็ออกหาอาหารกิน จะกินรากไม้เปลือกไม้และผลไม้ต่างๆที่หล่นอยู่บนพื้นดิน แถมได้แคลเซียมและฟอสฟอรัสบำรุงกระดูกและฟันจากซากกระดูกสัตว์อีกด้วย เม่นผสมพันธุ์ประมาณเดือนมีนาคมถึงมิถุนายน ตั้งท้อง 6-8 สัปดาห์ ออกลูกท้องละ 1-5 ตัว แต่โดยเฉลี่ยจะได้ท้องละ 2 ตัว หมาจิ้งจอก มักพบในบริเวณป่าเต็งรังและป่าเบญจพรรณ คืนนี้มากัน2ตัว ออกมาหาอาหารใกล้ๆกันกับเม่น หมาจิ้งจอกจะชอบกินสัตว์เล็กๆ เช่นนก หนู แย้ กระต่ายป่า หมาจิ้งจอกมักจะออกหากินตามลำพังหรือหากินเป็นคู่ในตอนกลางคืน หลับนอนและออกลูกตามโพรงไม้ ออกลูกครั้งละ 3-5 ตัว หมาจิ้งจอกเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองมิให้สูญพันธุ์ ช้างป่าหรือช้างพันธุ์เอเชีย เป็นสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ อาศัยอยู่ในป่าทึบที่มีแหล่งน้ำพอเพียง มีอาหารหลักจำพวกไผ่ หน่อไม้ หญ้าพันธุ์ต้นสูง เถาวัลย์ ไส้ในของต้นกล้วย พืชล้มลุก มีโป่งดินเป็นแหล่งแร่ธาตุสำคัญเป็นอาหารเสริม ช้างป่าเอเชียพบในประเทศอินเดีย ศรีลังกา พม่า ลาว กัมพูชา เวียดนาม มาเลเซีย อินโดนีเซีย และเกาะบอร์เนียว ซึ่งเป็นของมาเลเซีย อินโดนีเซีย และบรูไน ป่าแก่งกระจานได้รับการประกาศจัดตั้งเป็นอุทยานแห่งชาติลำดับที่ 28 เมื่อวันที่ 12 มิถุนายน พุทธศักราช 2524 จัดพิธีเปิดอุทยานเป็นทางการ เมื่อวันที่ 20 เมษายน พุทธศักราช 2526 ในตอนแรกครอบคลุมพื้นที่ป่ายางน้ำกลัดเหนือและป่ายางน้ำกลัดใต้ ในท้องที่ตำบลยางน้ำกลัดเหนือกิ่งอำเภอหนองหญ้าปล้อง และตำบลสองพี่น้อง ตำบลแก่งกระจาน อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี ต่อมาในปี 2527 ได้มีการเพิ่มพื้นที่รวมป่าห้วยแร่ห้วยไคร้ตำบลหนองพลับ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เข้าด้วย พร้อมทั้งขยายพื้นที่ป่ายางน้ำกลัดเหนือและป่ายางน้ำกลัดใต้ในจังหวัดเพชรบุรีแต่เดิม ให้รวมพื้นที่ในเขตตำบลแก่งกระจาน ตำบลสองพี่น้อง ตำบลกลัดหลวง อำเภอท่ายางเข้าไปอีก 437 ตารางกิโลเมตร รวมพื้นที่ 2,915 ตารางกิโลเมตร แต่ต่อมาในปี 2541 กองบัญชาการทหารสูงสุดและจังหวัดเพชรบุรี ห้วยแม่เพรียงและห้วยป่าแดง ขอถอนพื้นที่ไปทำอ่างเก็บน้ำ รวม 0.30 ตารางกิโลเมตร หรือ 187.16 ไร่ จึงเหลือพื้นที่ 2,914.70 ตารางกิโลเมตร หรือ 1,821,684.84 ไร่ อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานมีขนาดพื้นที่ใหญ่ที่สุด ในบรรดาอุทยานแห่งชาติทั้งหลายของประเทศไทย กว้างกว่าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ประมาณ 749 ตารางกิโลเมตร น้ำตกป่าละอู พวยพุ่งไหลร่วงกระแทกโขดหินกึกก้องกลางป่าดงดิบ บริเวณตอนใต้ของอุทยาน ในเขตพื้นที่ตำบลห้วยสัตว์ใหญ่ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นน้ำตกขนาดใหญ่ นับชั้นหินที่น้ำตก ตกลงมาลดหลั่นกันถึงชั้นล่างสุด รวมได้ 15 ชั้น อาณาบริเวณรอบๆน้ำตกป่าละอู เป็นส่วนหนึ่งของสังคมป่าดิบแล้ง อันเป็นสังคมพืชหรือป่าที่ครอบคลุมพื้นที่ส่วนใหญ่ของอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน ป่าดิบแล้งแก่งกระจานมีพื้นที่ติดต่อกันเป็นผืนใหญ่ จากบริเวณน้ำตกป่าละอู ขยายออกไปในเขตลุ่มน้ำบางกลอยทางตะวันตกเฉียงเหนือ ลุ่มน้ำประโดน ลุ่มน้ำเพชรบุรี และลุ่มน้ำปราณบุรี ความสูง 300 ถึง 800 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลปานกลาง เฉพาะบริเวณน้ำตกป่าละอู พื้นที่มีความลาดชันค่อนข้างสูง ระดับความสูงมากกว่า 300 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลปานกลาง เรือนยอดของป่าสูง 15 ถึง 25 เมตร ตามที่ลุ่มหุบเขาและลำห้วย ตามทางขึ้นเขาพะเนินทุ่ง เป็นสังคมป่าดิบชื้น บางทีก็เรียกว่าป่าริมห้วย มีไม้ใหญ่เล็ก ลูกไม้กล้าไม้ขึ้นหนาแน่น หาประโยชน์จากความชุ่มชื้นของน้ำและดินที่อุดมสมบูรณ์ เรือนยอดป่าแบ่งเป็น 3 ระดับ จากต่ำสุด 5 ถึง 15 เมตร ระดับกลาง 20 ถึง 25 เมตร และสูงสุด 30 ถึง 40 เมตร การศึกษาป่าแก่งกระจานระหว่างปี 2554 ถึง 2558 พบว่าพันไม้ใหญ่ ไม้หนุ่ม และกล้าไม้ มีลักษณะคล้ายคลึงใกล้เคียงกันมาก แสดงว่ามีการสืบพันธุ์เจริญเติบโตได้ดีตามธรรมชาติ แถมได้พันไม้จากป่าดิบแล้งบนเขาที่สูงขึ้นไป ตกลงมาเติบโตได้ อยู่ร่วมกันในป่าดิบชื้น ทำให้สองป่าดิบผสมผสานร่วมพื้นที่เดียวกันได้ เทือกเขาตะนาวศรี เป็นพรมแดนธรรมชาติระหว่างไทยกับพม่า เป็นตำแหน่งที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ของอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน อันเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มป่าแก่งกระจาน ที่รวมพื้นที่กับอุทยานแห่งชาติกุยบุรีและเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแม่น้ำภาชี ยอดเขาที่สูงที่สุดของอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน ชื่อยอดเขางะงันนิยวกตอง สูง 1,513 เมตร เหนือระดับน้ำทะเลปานกลาง เพราะความลาดชันสูงและการเข้าถึงพื้นที่ป่าภายในทำได้ยาก จึงเป็นพื้นที่ป่าเขาที่จัดได้ว่าสมบูรณ์ที่สุด สูงรองลงมาก็คือยอดเขาพะเนินทุ่ง สูง 1,207 เมตร แต่โดยเฉลี่ยอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานคำนวณความสูงเป็นค่าเฉลี่ย 500 เมตร เหนือระดับน้ำทะเลปานกลาง 6 ใน 10 ส่วนของพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นเขาสูงสลับซับซ้อน มีระดับความลาดชัน 30% ขึ้นไป ที่เหลือ 4 ใน 10 ส่วนมีความลาดชันต่ำ 10-30% อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานอยู่ในเขตอิทธิพลของลมมรสุมตามฤดูกาล ฤดูฝนได้ลมมรสุมจากทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ ผ่านมาทางมหาสมุทรอินเดีย แม้ประเทศไทยจะมีฝนตกมากในช่วงนี้ แต่จังหวัดเพชรบุรีและอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานอยู่ด้านหลังของเทือกเขาตะนาวศรี ลมฝนจึงถูกปิดกั้น ฝนจึงน้อยกว่าปกติ ฤดูฝนที่นี่เริ่มกลางเดือนพฤษภาคมถึงกลางเดือนตุลาคม รวมเวลายาวนาน 5-6 เดือน โดยเฉลี่ยก็ถือว่าได้รับความชุ่มชื้นจากน้ำฝนมากพอ โดยเฉพาะจะมากเป็นพิเศษในเดือนตุลาคม ฤดูหนาวรับลมมรสุมจากทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ อาจมีฝนชุกต้นฤดู จากนั้นฝนก็จะน้อย อากาศเย็นแบบอากาศภาคกลางทั่วไปของประเทศไทย ฤดูหนาวเริ่มกลางเดือนตุลาคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ เดือนที่หนาวมากกว่าช่วงอื่นก็คือเดือนธันวาคมและมกราคม ฤดูร้อนจะมาเยือนแก่งกระจาน ราวกลางเดือนกุมภาพันธ์ยาวไป 3-4 เดือน ถึงกลางเดือนพฤษภาคม เมษายนเป็นเดือนที่ร้อนที่สุด ก่อนที่จะกลับไปสู่ฤดูฝนอีกครั้ง
อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนี้นะคะ ไม่ธรรมดาเลยจริงๆค่ะ มันรายล้อมไปด้วยธรรมชาติต่างๆ มากมาย มีทั้งสัตว์หายากและสัตว์เล็กใหญ่อาศัยอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว ภาพวิวทิวทัศน์อันงดงามตระการตาของอุทยานแห่งชาติที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย ภาพความประทับใจ และเรื่องราวที่หาชมได้ยากต่างๆ ที่เรานำฝากกันนี้นะคะ ก็น่าจะเป็นแรงบันดาลใจทำให้หลายท่านเนี่ยอยากที่จะออกเดินทางไปสำรวจ และสัมผัสเรื่องราวเหล่านี้ด้วยตนเองสักครั้ง แต่อย่าลืมนะคะว่าการออกเดินทางไปสำรวจ การออกไปท่องเที่ยวตามสถานที่ธรรมชาตินั้น ไม่ควรที่จะไปรบกวนหรือสร้างความเดือดร้อนให้กับทุกชีวิตภายในผืนป่านะคะ ต้องช่วยกันรักษาธรรมชาติเหล่านี้เอาไว้ ให้คงความอุดมสมบูรณ์ยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยค่ะ ส่วนในครั้งหน้าค่ะ เราจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปชมความหลากหลายทางธรรมชาติที่ผืนป่าแห่งนี้กันต่อ ต้องติดตามกันนะคะว่าจะมีเรื่องราวหรือสิ่งมีชีวิตที่สวยงามมากน้อยเพียงใด ห้ามพลาดกับรายการเปิดโลกสีเขียวตอนอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานค่ะ มาร่วมสร้างสังคมวิทยาศาสตร์ เพื่อพัฒนาชาติอย่างยั่งยืนไปพร้อมกันนะคะ วันนี้ดิฉันและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ